สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Wrestling Figure นะครับ แล้วก็ KPWrestlingFigs นะครับ วันนี้เรามาแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับ กับ Unboxing วันนี้เราได้อีกหนึ่งกล่องนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องนั้นจะเป็นอะไรนะครับ กรีดกล่องเลยนะครับ ดูกันว่าในกล่องนี้จะเป็นพัสดุอะไร แต่ว่าฟังจากธีมซองแล้วก็น่าจะรู้แล้วฮะว่าเป็นอะไรนะครับ และเขาก็คือ โกเบิร์กนั่นเองนะครับ Goldberg Elite 74 นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ สวยงามมากนะครับ หลังกล่องบอกว่าเป็นใครมาจากไหนบ้างนะครับ อันนี้ได้มาจากร้านของคุณทัพพนนท์ Collectible นะครับ สวยงาม ลายสักต่างๆนะครับ จับจองกันได้นะนะครับ พอแกะออกมาแล้วนะ ก็กล่องก็จะสวยประมาณนี้เลยนะครับ Elite Series 74 เนี่ยก็จะมี Finn Balor AJ Styles Goldberg Andrade Lince Dorado อ่านออกอ่านไม่รู้อ่านอย่างนี้ป่ะนะ นาทาเลียนะครับ บอกว่าเป็นอะไรบ้างก็โกเบิร์กมาจากแอตแลนตาจอร์เจีย น้ำหนัก 285 ปอนด์นะครับ สูง 6 ฟุต 4 นิ้ว เคยเป็นแชมป์ Universal Champion World Heavyweight Champion WWE Hall of Fame นะครับ มาแกะกล่องกรุบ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 แกะทางด้านไหนดี เอาด้านนี้แล้วกัน กรุบมากนะครับ คือเราเป็นคนไม่ค่อยเก็บงานกล่อง มันก็เลยแบบ มันก็เลยแบบไม่ได้ประณีตที่จะแกะกล่องมากนะฮะ แต่ว่าก็เผื่อเก็บกล่องไว้ ก็จะค่อยๆแกะออกมา นี่ฮะ กล่องสวยครับ แต่ไม่เก็บกล่องมันก็ไม่อะไร โห แต่ว่าตัวสวยมากนะครับ รุ่นนี้คุณได้นะครับ พร้อมกับนี่เลย เข็มขัดแชมป์ เฮฟวีเวทนะครับ นอกจากเข็มขัดแชมป์เฮฟวีเวทแล้ว คุณยังจะได้ Interchangeable Hand นะ ก็คือมือเปลี่ยน ไว้ action ท่าต่างๆ แต่นี่ครับ พระเอกของเรา ออกมา ออกมา นี่ พระเอกของเราครับ โกเบิร์กครับ ดูหน้าซะก่อน ดูหน้าเขาซะก่อน โฟกัสไหมอ่ะ คืออยากให้ดู detail ดูหน้าดูตานะครับ ดูกางเกง โอ้ นี่แกะออกจากกล่องเลยนะ แกะออกจากกล่อง กางเกงมีรอยสีนิดหน่อยนะครับ รอยสักข้างๆนะครับ signature ของเขานี่ รอยสักตรงนี้ เห็นไหมวะ เห็นปะวะ รอยสักตรงนี้นะครับ ทำออกมาได้ดีทีเดียว ซูม ซูม ซูมไม่เห็นรอยสัก นี่ ไง นะครับ ซูมไม่เห็นหน้าเห็นตา นะครับ โกเบิร์ก นะครับ โพสคู่กับแชมป์ เข็มขัดแชมป์ เฮฟวีเวท นะครับ เท่มาก นะครับ นี่ เท่ไหม ถ้าเทียบกับความสูงของตัวนี้นะครับ เทียบความสูงตัวนี้กับ เอาง่ายๆแล้วกัน พีทดัน นี่ พีทดัน เห็นไหมว่า นี่ก็เทียบความสูงแล้วนะครับ เทียบความสูงกับเจ้าบิ๊กโชว์ฮะ เห็นไหมเอ่ย นี่ บิ๊กโชว์สูงสุดนะครับ เทียบความสูงกับนี่ก็ได้ฮะ อลิเก่าเขาครับ Brock Lesnar เทียบความสูงกันก็ ถ้าให้เทียบนะครับ คือสูงในสเกลที่แบบว่า เอ้ย คือผมชอบ Mattel นะ คือเขาทำสเกลที่แบบ accurate ก็คือ ดูสมจริงอะนะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบซีรีส์ของตัว Ultimate Edition สักเท่าไหร่ ผมว่า body มันแปลกๆ แต่ว่าเนี่ยฮะ Goldberg กับ อ่ะ เทียบ Goldberg Brock ก็ได้นะ สูสีดูดีไหมนี่ แมตช์ชิงแชมป์โลก ไอ้ยา นะฮะ ครับ อ้าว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 ล่วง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  ครับ ก็สำหรับคนที่นะครับ สนใจนะครับ figure มวยปล้ำต่างๆ ก็สามารถที่จะติดตามหรือกด subscribe ให้กับช่อง KP Wrestling Fig นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปด้วยพระเอกนะครับสองตัวนี้นะฮะ Brock Lesnar แล้วก็ Goldberg นะครับ แล้วเจอกันกับ Unboxing แกะกล่องกรุบ EP หน้า เราจะไปแกะกล่องอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ